สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำต้มหัวปลาเกลือนะคะ นี่ค่ะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าต้มโซ่นะคะ ต้มกินกับข้าวซดน้ำร้อนๆเมนูนี้อร่อยมากค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่หอมแดงค่ะ ตามด้วยตะไคร้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดหน่อยๆ แล้วก็จะใส่หัวปลาเกลือลงไปเลยนะคะ ใส่แล้วก็ต้มให้ยุ่ยเลยนะคะ หัวปลาเกลือ พอเดือดแล้วจากนั้นเราก็จะใส่ถั่วค่ะ แต่เราจะไม่ได้ใส่เยอะมากนะคะ เทลงไปแล้วก็ตามด้วยไข่หนึ่งฟองนะคะ ตอกแล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันเทลงไปเลยค่ะ เติมน้ำกะทิลงไปนะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ใส่เพื่อความหอมค่ะ ตามด้วยผงนัวหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดให้ถั่วสุกนะคะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ได้ปรุงน้ำปลาหรือเกลือเพิ่มนะคะ เพราะว่าหัวปลาเกลือเขาเค็มอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีรสชาติเค็มออกมาอยู่แล้วนะคะ แต่เราจะปรุงความเปรี้ยวด้วยมะนาวค่ะ หรือถ้าใครไม่ใช้มะนาวสามารถใช้ใบมะขามอ่อนได้นะคะ แต่ที่บ้านตอนนี้หาใบมะขามไม่ได้ก็เลยใช้น้ำมะนาวแทนค่ะ นี่ค่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ที่นี่เราลองชิมดูได้ค่ะว่าชอบรสชาติแบบไหน เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนะคะ ใส่ลงไป เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มหัวปลาเกลือหรือต้มโซปลาเกลือนะคะ ต้มซดน้ำร้อนๆนี่คือคล่องคอมากค่ะ รสชาติจะเค็มๆเปรี้ยวๆนะคะ หอมปลาเกลือค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครคิดถึงเมนูนี้หรือชอบเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามรับชมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ